สวัสดีตอนเช้านะครับอ่า ไม่เช้าเนาะสายแล้วสิบโมงละ อ่ะให้นักเรียนเขียน ที่กลางหน้ากระดาษเลยว่าแบบทดสอบที่สอง นะแบบทดสอบหลังเรียนสอง ทำข้อหนึ่งถึงข้อ สิบไว้นะ ก็ ห้องเรียนธรรมชาติบ้านตูนยังเลย อ่าทำค้างนะตูนทำค้าง ตูนได้ยินครูป่ะเนี่ย ระหว่างโทรศัพท์จะเขียนยังไงเอา
ปากกา เฮ้ยปากกาหาย
ว่า
เจ๊ไข่อะ เจ๊ไข่อะไอ้ไม้ พี่ไม้
ไม้เปิดกล้องด้วยไม้เปิดกล้องด้วย
ไอ้
ครูทอดน้ำเปิดหรอก ยาไม่ได้เปิด
เรื่องมันได้ นี้เนี่ย
ให้ปากกาหาย โอ้โห หน้าดำแต่ละคน
ผมไม่ได้ออก
คุณได้เปิดบอกอะไร
ต้องอยู่ให้เป็นแสงมันต้องเข้าด้านหน้า อ่ะข้อหนึ่ง
อยู่ลังแฝง
ก็
ข้อหนึ่ง
อื่นดูผม
การสร้างไฟล์งานใหม่ในโปรแกรม SketchUp
เขียนเลยคำสั่งใด
ควร เลือกคำสั่งใด
เลือกคำสั่ง ข้อไข่ป่ะครู ใช่ป่ะ
ใจเย็นอย่าอย่าพูด
อ่านักเรียนหนูก็ตอบเลยข้อหนึ่งก็ใกล้แบบ แบบครั้งแรกที่เราเรียนด้วยกันนั้น
การเก็บตั้งคนละของใด
ต้องการ สร้าง ต้องการสร้าง เน้นเลยนะว่า สร้าง
การสร้าง อะไร
ข้อหนึ่งเสร็จยังตูน
ข้อหนึ่ง
ข้อสองข้อสอง ไฟล์งานในโปรแกรม SketchUp มีนามสกุลใด
นามสกุลอีกแล้ว
คุณไหม SketchUp มีนามสกุลใด
เอาอีกแล้วจำไม่ได้ อ่ะ ครูเราจำไม่ได้ เดี๋ยวเดากัน
ดีก่อนไม่เปิด
ใช่ไงพวกนั้นอะไร
อะไร
อย่าเดาสิ มันบอกอยู่แล้วนะในคำถามมันมีคำตอบอยู่นะนะ
ไหนวะ โอ้อ๋อ มั้งนะ อันนี้ก็ได้วะ
มั้ง
ถ้าใครปรับปรับประโมทโทรศัพท์
ไปครู เมื่อต้องการเปิดไฟล์งาน ควรใช้คำสั่งใด
ไฟไม่ใช่ไฟ
อ่านในใจก็ได้
ภาษาเราวะเออ ลีเดีย
ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเราถ้าเราปรับโหมดโทรศัพท์
วันอีป้าเลย
ให้ดูในแนวนอนอ่ะ เราจะเห็นข้อสอบกว้างขึ้น
ใช่ครู
ครูเปลี่ยนโล
วิ หายไปด้วยอ่ะ
ต่อไปข้อสาม
เจ็บ
ครูเปลี่ยนโลที่นั้น
เมื่อ ต้องการเปิดไฟล์งานควรใช้คำสั่งใด
ต้องการ ครูมองไม่เห็นอ่ะ มองเห็นแค่กอไก่
ยัง
ไออะไรเงียบเลย
ยัง ไม่เห็นไอ้งองู
อันนี้
โจทย์อะไรวะ
เมื่อต้องการเปิดไฟล์งานควรเลือกใช้คำสั่งใด
เออ
คู่
การเปิด เปิดภาษาอังกฤษคืออะไร
อะไรเนี่ย ครูเพื่อน
เอ๊ะไม่ใช่ เดียแพะเรียกมึงแล้วเดีย
ตูนค้างอย่างเงี้ย
ครูรู้ไอเดียเรียก่อะ
สี
ตั้งกำหนดมาตรฐานส่วนและหน่วยวัด
มาตราส่วนและ
ข้อใดคือ คำสั่ง
กำมะรำจะมา
อันนี้ไม่รู้
เดียไหวไหมเดีย
แต่หนูว่าง่วงนอนแล้วครู อะไรว่า
นี่เอาสักสองชุด
อืมครู
ไอ้มันเงียบแถววะ อุ๊ย
กำลังใช้สมาธิกำลังใช้สมาธิ
กูโดนสมอง
นั่งสมาธิ
การสร้างโมเดล
ไปข้อห้า
วันนั้นนะ
รูปแบบ
อะไรวะเรียกด่านที่พ้าเลย
โอ้โหวันนี้อะไรเงียบมากเลย
เราก็ไม่มาไงเอ้ยไม่ใช่
ทะเลาะกับไอโอ๊กมาไง
เดี๋ยว
เปล่าล็อกมันกินเมื่อวานมันกิน ปิ้งย่างกันอิ่มไง
อ๋อ
แป๊บนึงนะทำไปนะข้อห้านะ
มันอ่านว่าอะไรวะ ใครเก่งอังกฤษอ่านดิ
ไอหมาอะ ที่เอ็มอะไรนะ หัว ถึงเธอจะไม่มีใจและความใหญ่ ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงแม้เรื่องสัญญา
เดี๋ยว
อะไร
ยายไปไปตู่ละ
ฟังด้วย
มันแล้วรูปแบบใด
ดูเราผู้ฝังมาเทียบอ่ะ
รูปแบบอะไรเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
กูยังงงเลย เธอจะไม่มีใจแต่อะไรไม่ความอยู่ ไอ้เหี้ยเขาทุเรศ
เป็น
เอามามา เออจะได้เห็น
พรุ่งนี้ให้เราสตอบแล้วอกหักเหรอ
อะไร เห็นอยู่
ตัวต้องหักอกมา
ก็อกหักแหละเพิ่งรู้เลย
ต่อไปข้อห้าเสร็จยัง
คือใส่แล้วกูจะได้ยินอะไรไอ้หวัง
ไม่ได้ยิน
กูอยากรู้
ข้อห้าเสร็จยัง
แล้วฮะ
เจ็บเลย
ต่อไปข้อหก อ่านว่า architect architectural
อะไรว่าเทคโน
architectural
มาตราส่วนและหน่วยวัด
ยาก เป็นการกำหนดหน่วยวัดแบบใด
อะไรอ่ะ
การ
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง
เจ็ด
เสร็จแล้วครู
ยังฮะ
เจ็ด
ยังค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายในการเลือกเทมเพลตนะตามสไตล์ของตนเองคืออะไร เมื่อเราเลือกเทมเพลตเสร็จแล้ว
เจ็ด
นะเมื่อเราทำเทมเพลตเสร็จแล้วเราต้องทำไงเก็บไว้ เทมเพลตถึงจะอยู่
ก็ save template
ต่อไปข้อแปด ข้อใดคือจุดตัดของแกนอ้างอิง แกนอ้าง จุดตัด
เอก
จะเรียกว่าอะไร
ข้อเก้าก็คือคำสั่งในการซ่อนแกนอ้างอิง
มันรับแล้ว
ข้อต่อไปโอ เสร็จยัง
ข้อเก้าค่ะ
ไปข้อเก้า
เธอ ข้อเก้าข้อใดคือคำสั่งในการซ่อนแกนอ้างอิง
อืม
โอน
ข้อไหน
แล้ว กูต้นไม้ต้นใหญ่
ตอน
ครูข้อสิบ
<laughs>
เด็ก
ยัง
ไปข้อสิบ
คำสั่ง
คำสั่ง reset อ่านว่า reset ในแกนอ้างอิงมีหน้าที่ใด
อ๋อ
reset
วิ ครู
ไหน
Reset
เวลาเรา reset โทรศัพท์อ่ะ
รู้เรื่อง
ก็รู้ reset มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ เวลาเรา reset โทรศัพท์อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เรื่องข้อเนี้ยไง
ใช่ปะวะ
เออ ใครยังไม่เสร็จ
อี
ไอมันแค่
มีไหม มีใครยังไม่เสร็จมีไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าไปเฉลยกัน
อี
เลือกแค่สี่คนแล้วในห้อง
ให้หมด
เรียกมาให้หมดเลย
เยอะอยู่นะคัดเมยคนเดียว
ไอ้เว้ยไปไหนล่ะครู
อ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่ง การสร้างไฟล์งานในโปรแกรม SketchUp ควรเลือกคำสั่งใด
ไฟล์แล้วก็เอ้ย
ต้องเลือกที่มันมีไฟล์เหมือนกันหมดใช่ไหมแสดงว่าเราเราก็ต้องเลือกที่
ไฟล์
โทษโทษโทษ new ลูก new แปลว่าสร้างใหม่
เอ
โอ
ก็ขอควายเนาะ
้
นั้นมันอะไรลูกไอไอตัวโอนั่นอะใช่ป่ะคะ
อ่ะส่วนส่วนกอไก่เนี่ยเป็นการบันทึก ขอไข่ open แปลว่าเปิด งองูก็บันทึกเหมือนกันแต่กอไก่ต่างตรงที่ว่าบันทึกแล้วบันทึกเป็น ข้อสข้อสองไฟล์งานเมื่อเราสร้าง ด้วยโปรแกรม SketchUp มันก็จะต้องเป็น เอส เค พี เพราะว่า
ตัวยอ
ตัวย่อ เอส เค พี นะครับ
อ๋อ
เอาจากโปรแกรมนั่นแหละมาตั้งชื่อเป็นนามสกุล YouTube ที่เราดูก็จะนามสกุล เอ็ม พี โฟร์ อ่า ไปข้อสามเมื่อต้องการเปิดไฟล์งานควรใช้คำสั่งใด เมื่อต้องการเปิดไฟล์งานควรใช้คำสั่งใด
Control
ที่บอกไปแล้ว Open ใช่ไหมแปลว่าเปิด เพราะฉะนั้นโค้ดลับตัวย่อก็คือตัว O
พี่
นะ
ตอบก็ไก่อะไรอะ
จำไม่ได้
Control อี จะ save แล้ว
จำไม่
O O ย่อมาจาก
เลย
Open
จำไม่ได้
ย่อมาจาก Open
ครูต้องมองไม่เห็นอ่ะ
กิน กินไปในหน้าเต็มหัวเลย
อย่าง
ให้แล้วค่ะ
เออมันเป็นมิ้นยังไงไม่รู้
ต้องทำโทรศัพท์แนวนอนอ่ะต้องทำโทรศัพท์แนวนอนแล้ว
ยิ่งไม่ชอบแบบ
นี่ก็เอาเดี๋ยวนอนแล้วครู
เราจะเห็นชัด ว่าจอมันเล็กอะเนาะ
อะ
อ่ะต่อไปข้อสี่ ข้อใดคือคำคำสั่งกำหนดมาตราส่วนหน่วยวัด
อันนี้ไม่ค่อยรู้อันนี้ไม่รู้เลย
ถูกก็คือเมนู Windows เนี่ยนะแต่มันมีซ้ำกันสองข้อ
ผิดแล้ว
อ่าผิดแล้ว
ซ้ำกันสองข้อ
ผิดแล้ว
อ่า
ก็ยังยังพอลุ้นอยู่
Model Info แล้วก็ถึงจะเป็น Unit อ่า
จี้ ทู
เฉลยข้อแรก
อันนี้เดาเอาล้วน
เก่งไม่กลัว
ๆหาข้อ
ละชุดพอต้องเยอะ
ไปประมาณตายแน่นอน
เครียด
ข้อห้าต่อเลยครับ
ข้อห้าการสร้างโมเดลเตียงควรเลือกรูปแบบ template ใด เตียงมันเป็นอะไรลูกเป็นงานงานไม้เนาะงานไม้งานออกแบบเพราะฉะนั้นเราต้องใช้หน่วยเป็นนิ้วครับบ้านใครเป็นช่างจะรู้ว่าเวลาวัดอะไรพวกนี้ต้องวัดเป็นนิ้วมีไหมมีใครเป็นลูกช่างบ้างไหมเนี่ยต้องใช้เป็นนิ้วก็คือต้องตอบกอ
ไม่มี
ไม่
ไก่
กอไก่กอไข่ผิดเลย
กูไปคอควายอะ
ขอไข่เป็นฟุตฟุตแอดฟุตกับนิ้วขอควายเป็นเมตรงองูเป็นระดับเป็นแบบงาน engineer ก็ใช้หน่วยเป็นฟุต
เท้า
ทำไมกูเป็นลูกช่าง
ไปข้อหก
ไม่ได้
Architectural เป็นการกำหนดมาตราส่วนแบบหน่วยวัดใดจำไว้เลยนะ Architect เนี่ยเป็นเกี่ยวกับงานสถาปัตย์
ยี่ทู
นะจำไว้เลยนะ Architect เนี่ยภาษาอังกฤษคำเนี้ยนะเกี่ยวกับงานสถาปัตย์นิ้ว
ข้อเจ็ด
ไปข้อเจ็ดข้อใดคือขั้นตอนสุดท้ายของการเลือก template ตามสไตล์ตนเองเมื่อเราทำ template เสร็จแล้วเราก็ต้องบันทึก
เป็นบันทึกเทมเพลต
และบันทึกก็คือ save template ครับเก็บไว้ใช้หายไปหนึ่ง
สี่ เจ็ด ปวดหลังเหรอ
ให้ดีต้องนั่งนั่งเรียนบนโต๊ะเก้าอี้ลูกต่อไปข้อแปดข้อใดคือจุดตัดของแกนอ้างอิงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วข้อใดคือจุดตัดของแกนอ้างอิงจุดตัด
ไปจิ้ม
ต้องเป็น origin
เอ
เพราะว่า
ห้า
green คำว่า axis คือคำแปลว่าแกน green axis ก็คือแกนสีเขียว
เขียว
blue ก็แกนสีน้ำเงิน red axis ก็เป็นแกนสีแดงเพราะนั้นสามอันเป็นแกนอ้างอิงแต่ว่าจุดตัดก็คือ
มันเหรอ มัน
origin
คือเดือดร้อนซะอีคอเลยอะ
ต่อไปข้อเก้าข้อใดคือคำสั่งในการซ่อนแกนอ้างอิง ซ่อนก็คือ
วา ไอ
hide hide แปลว่าซ่อน reset แปลว่า
เอ๊ะนึกนึกโอ้
ใครเคย reset โทรศัพท์บ้างนั่นแหละ
เค
reset ก็คือคืนค่า
ย
จำเลย
พี่ข้อเดียวเนี่ยโอ้โห
คืนค่า place ก็คือย้าย เปลี่ยนเปลี่ยนแกนอ้าง
ช้าช้า
อ้างอิง ส่วน move ก็เป็นการย้ายแกนอ้างอิง
Move on
ขยับแกนอ้างอิง ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสิบ reset ในแกนอ้างอิงมีหน้าที่ใด
เรียกค่า
reset อ่า reset ก็เหมือนโทรศัพท์นั่นแหละครับ
เรียกแค่สบาย
ก็คือคืนค่าเดิม
เย้
อ่าสิบข้อ รวมคะแนนซื่อสัตย์ตัวเอง แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าไลน์ใครยังไม่ได้ส่งครั้งแรกส่งให้ด้วยนะ
ครูค่ะ
ทายเลย
ครับ
ครูค่ะ
ครับ
ยังไม่ทายอีกอะ
ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ตอบอะไรค่ะ
ข้อหนึ่งข้อสี่ไม่ทันใช่ไหมอ่ะเลื่อนไปดู อ่าข้อหนึ่งเราเลือกที่เมนูไฟล์และ New เห็นไหมลูก
ค่ะข้อสองค่ะเอ้ยข้อ
ข้อสอง ข้อสองไฟล์
เดี๋ยว
dot skp ก็คือคอควาย
ไอ้
ปิดใหม่ด้วย
ข้อสาม Control O ก็คือ Open นะต้องการเปิดงาน ข้อสี่
ครูข้อห้าด้วยนะคะข้อหกไว้
Windows Model Info Unit ก็คือข้อกอไก่ ไปข้อห้าเลือก Product Design and Woodworking New
เปิดนานแล้ว
ไม่ทันข้อไหนไหมครับ
ผมทันคอ
ข้อหกค่ะ
ข้อหกนะ ข้อหก Architect
ข้อหก ค่ะข้อหกค่ะข้อหก
โอ
Architect เป็นเกี่ยวกับงานสถาปัตย์แบบนี้เลยนะ
้
Architect อ่ะตัวแดงเนี่ย
ว่าอะไรใช่ไหม
อ่ะ
นี่มันฝั่งเล่นเกม
ใครไม่ทันข้อไหนอีกไหม
ใหม่ในตัวด้วยนะ
มีใครไม่ทันข้อไหนอีกไหม
กูเล่นมันช้ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ใช่ค่ะเรียนทั้งหมดเมื่อกี้นี่
เราใส่
ลองไงไม่ทันข้อไหนก็บอก
มีอะไรอีกบ้างค่ะ
เรื่องมันว่า
มีใครไม่ทันข้อไหนมี
มันดัง
ไม่ดีเลย
ไหม
อะไรลงไปไม่ดีเลยเลย
เปิดของให้มันหมด
มีใครไม่ทันข้อไหนไหม
ได้สุดตรงนี้
อ่ะแสดงว่าทันหมดแล้ว อ่ะอ้าววันนี้เอาไว้แค่นี้ เนาะ เดียวพอวันละหน่อยพอเนาะไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมายเครียด เดี๋ยวมายไม่ยอมเข้าเรียนนะครูมายเครียด
เดี๋ยวไปนอนไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนอน
จะหลับแล้วนะ
ทันแล้วค่ะ
พี่มาเลยกับพี่พี่เพิ่งตื่นตื่นอ่ะ